happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday, happy birthday to i <laughs> happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you oh <laughs> i happy birthday to you happy birthday oui. to you ันก่อมีสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ Happy birthday นะมีความสุขมากๆเอาโรส่านึ่งบราเอวิ่ว่จะยุกบันฮะวิ่วจยกบันวิงวายนกบัโอเคจาของงีายแม่ให้แม่จัดให้ลูกบเอบาริอว่าก็จะยืนกบันแลก็อืนกันก็จโคคนโะลานี สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เพชรกับป๊นานเห็นบอดดอสซคเอีด้มเดมเวกดิีมินโคเคอลาอย่าเว้ดดีอันนี้หยุดกูบาใช่ไหมอย่าอุิอสกเดลบ้เแบ่งกันใช่ไหมพ่เพชรูปั๊บใช่ไหมจะแบ่งกันใช่ไหมจับแม่เนี่ยลโหลเ

อา,อาจารย์มาลูกอาจารย์มาแบ่งมาอาจารย์มาแบ่งน่ะอาจารย์แม่วางอยู่ตรงนั้นนะลูกเอามาใส่ให้ทุกคนนั่นแหละอาจารย์ข้างน้องมาพุ่มอาจารย์นั่นใช่ไหม่อืเอเบรดเอาไปเท,น,ท,น,ปเทน้ำปลาพุ่มเอากูดิดเอาบางไว้ก่อนกินโทสต้าก่อนเอาจานมาโอ้ยละกูดิต อีกคนอีกคนอ่ะอเอาจานให้ทุกคนมาเอามาอีกภูมิบารีสกุลปารยากุลจัดปารีสกุลจัดเมนตอ่าอันนี้ของพี่เพชรยาอ่าของพี่ภูมินี่จะเอะไรกันดักเอาเสื้อมาเพราะอุ้ตอนยคะเอก็เดียวแมเาออกให้ไงชิ้นใหญ่ภูมิกินชิ้นใหญ่อันนี้ของปุ๊ปั๊กชิ้นเล็กอาดดดดบะีเเอ อย่าสาดให้แม่ไม่ได้เหรอป้าไปนั่งตรงโน้นเดี๋ยวค่อยกินบดีเอาพีู่นะเนี่ยภูมนั่นี่อันนี้ของน้องอืมอันนี้ของป้าในช่องอยู่ไหนอาอเีอาเล็กพุเลุกุเล็กุเล็ุเล็กุเกล็เเเลล็กกเทกอักเไท

ไอ้น้องนีสงยป่นใช้ช้อนใช้ช้อนใช้ชอนเช็ดออกเช็ดออกเขาให้ใส่ซอนกินแบบนี้รนธรรมเฮียนอ้าวลไปอมมาม่ปันธัื่อะรมมกเนเล่อพอดมม่ไอ้มามาสูงนี่เมี่คอีดอกเซนเนอร์ชอบสูงมีแกอุ่นเอาวออีไหมอืมอ่าเมอินเตอร์ซม่แกแล้วแม่เอาหยุดกุบออกให้นะแม่กเอาหยุดกรุบเฮาเลอะหนัก ไม่เขาซื้ออืดเต็มเลอ้าวม,มามได้ค่ะกินกันเคก็ได้น้อยนาผูกกับพวกกินกนล้วค่ะมันมันคำแล้วเดี๋ยวมันสิอ้วนเรากินพรุ่งนี้ อร่อยไหมฟับคราบสิคราวอืมครับมะสนกลินมะสนไผ่ล่ะเมนยังจ้าไปเขาบอกนั่นที่หัว,วเด็ดออกอักอิ่มเลย่าเน้องนิ้ีหัวแอล้วไงละอืมมือรีเนโอกหัมเด็กที่มันจัดสกัดหัม่นิ้โคกอะรู้มันจะได้แบบว่าช่วยอ่ะเมนยังยั happy birthday ใคร happy birthday ปุ๊ปั๊บโออคเ่มปุ๊โานใคร happy birthday ปุ๊ป๊บใช่ไหมโออัคเนโอ้โเนืตมันไม่อร่อยเอ้ยมัดอันี่นโอ ออาพอพอเอาอีกบาอ้วนอีกไม่อ้วนสมควนะ่ะสองชิ้นเอากินให้หมดของป๊ป่ะของเพชรอ่ะเอาไปเก็บมนูมาเมว่าเพียงจะทวร์ตอต์ลูทุกขันอเล้วลูกทัวรเอรไม่ได้มาอีะ เราคิงต้ืองการไม่เกิดร้านลลอ,องเป็นทัน,นเรือกลอเปตัเลอันเร่องอกีนายกี่น้ำหนัแก้วปะแก้วคุมอยู่ไหนโน่นแก้วคุมอยู่นวน